ตั้งอย่างนี้ตั้งอย่างนี้เวลาตั้งภาษามันจะได้อยู่ด้านซ้ายครับผมตั้งโผล่มาเราก็ไปดูว่าโลตัสมันจะลบคู่ต่อสู้ได้หรือเปล่า ถ้าโลตัสลด turn คู่ต่อสู้ไอ้ลดตีนคู่ต่อสู้ได้ลดความคล่องไอ้ความไวคู่ต่อสู้ได้เล่นได้ครับผมเสร็จแล้ว
พี่เล่นบอกพุธวันไหน
ตัวนี้เราตีมาเลย ถ้าคุณ skill ไม่เต็มมันจะมีโอกาสไม่ติดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอัพเต็มตีติดทุกรอบโอเคนะครับ
โนเอลพี่ใส่ของไงครับให้แรง
อัพแค่4ก็ได้ไม่ต้องอัพเต็ม พอตีติดทุกรอบใช่ไหมครับผมbuff ไปเลยครับ buff จูเลียสได้เลย
ซีซั่น 3มาตอนไหนคะ
ซีซั่น38มั้ง
95 ผมลงทีเดียวผ่านเลยแบบงงๆ
โอเคไหม มันผ่านแบบงงๆไอ้ดันนี้มันผ่านแบบงงๆอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นดันนี้
@WZG วันที่มันอัปเดต
เพียงแต่ว่าถ้าคน combo ไม่เป็นเนี่ย
อัพอะไรนำครับคาโฮโน
มันจะงง
พี่เล่นวันไหนบล็อกเฟส
อยู่ที่ว่า combo เป็นไม่เป็นมากกว่า skill นี้จะเพิ่ง ulti นะครับจะเพิ่ง ulti เราจะ ulti หลังจากโลตัสเท่านั้นเราจะ ulti หลังจากโลตัสเพราะฉะนั้นเรา ลบ turn ไปสักตัว ให้ตัวหนึ่ง heal
คาโฮโนเน้นอะไรครับ
ulti หลังโลตัสดูโลตัสนะถ้าโลตัสมีรองเท้าโลตัสติดรองเท้าไหมโลตัสติดรองเท้าโลตัสติดรองเท้าตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาเป็นเบิ้ลที่จูเลียส
พี่เล่นบอกพุธวันไหน
มันจะเป็นจูเลียสเลย โลตัสติดรองเท้าพอมาเป็นจูเลียสจูเลียสปุ๊บเบิ้ลขวาตัวนี้ ulti ใส่ขวาจบ ulti ใส่ขวาคือจบตายหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัวนี้คือจบแล้วครับ ตีซ้าย
ผ่านด่านหอคอยชั้น 80 ยังไง
แล้วก็เนี่ยแล้วก็ไปนี่ครับไป ใบคู่ต่อสู้เพราะว่าคู่ต่อสู้ตัวนี้ความคล่องตัวเต็มต่อไปคู่ต่อสู้ได้ออก turn ใบคู่ต่อสู้จบแล้วแค่นี้แล้วก็ไปเรื่อยๆเนี่ยชั้น95ไม่ยากยากชั้นที่ยากที่สุดคือชั้นเท่าไหร่วะชั้นที่ยากที่สุดคือชั้น80
พี่เล่นบอกวันไหน แอดนาเจอร์556ดวงครับ
80มันอาศัยดวงอะครับมันอาศัยแบบเทคนิคอย่างนี้ไม่ได้อะมันคือดวงล้วนๆเลย80มันคือดวงล้วนๆส่วนชั้นอื่นเนี่ยเอามาเป็น mechanic อย่างนี้ได้เล่นได้
พี่เล่นบอกพุธวันไหน
วินเตอร์พาร์เตอร์วินเตอร์ season 2ครับ
แบนพวกส่งลิงก์ดิด18บวกหน่อยครับ
มาอีกแล้วเหรอขี้เกียจเข้าไปแบนอย่างนี้มันมาเรื่อยๆเลย
ต้องใช้เซตไหนครับชั้น 80
เนี่ยเสร็จแล้วก็วนไปเลยได้ วนลำวนอะไรไปเลยครับ ตัวนี้ easy แล้ว
ผมจำได้ 80 มาพี่ดวงดีมาก
ใช่
S3 ควรเอาตัวไหนครับ
S3 S3 ไม่ต้องเอาก็ได้ครับรอ S4 เลยครับ
คาโฮโนะเน้นไรครับ
คาโคโนะเห็นเลือด เนี่ยแล้วก็ผ่านครับผมแล้วก็ตีลบ turn ลบ turn หน่อยอะไรหน่อยลบความคล่องตัวหน่อยพอเกตมันมาแล้วเราก็ลบเกตมันจบ
สอนปั้นโลตัสหน่อยครับ ผมรอเจ้ อยากให้มิโมซาฮิวแรงทำไงครับ
แล้วก็วน เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็วน ลาเดียคือตัวอะไรอะ มิโมซ่าฮิวแรงเอ็มเแท็กครับลาเดียคือตัวอะไร turn มี2เหรอ turn มี2ลบ turn ไปก่อน ลดคล่องตัว
วิลเลียมกับโลตัสปั้นไรดีครับ
คนละตำแหน่งเลยครับ
จูเลียตเล่นกับทีมไหนดีครับ
อยากได้ทีมอะไรคือคุณอยากได้อะไรคุณปั้นตัวนั้นคุณต้องดูทีมคุณว่าคุณอยากได้อะไรเว้ย ผมไม่รู้ว่าคุณอยากได้อะไรคุณอยากได้ถึกคุณวิลเลียมคุณอยากได้ลดความคล่องตัวตีคู่ต่อสู้แรงขึ้นหรือเอามา buff turn อะไรพวกนี้เอามา buff แบบเป็นตัว diff buff อ่ะ
S4 ตัวไรมาครับ
เอา โลตัสมันเล่นคนละตำแหน่งกันผมไม่รู้ว่าคุณอยากได้อะไร คุณต้องดูของคุณว่าคุณอยากได้อะไรคุณไปเอาตัวนั้น ซึ่งตัวนี้ผมบอกไม่ได้เป็นตัวคุณที่คุณบอกได้
วันนี้สุ่มปู่ยังพี่
วันนี้ไม่สุ่มอ่ะปูเกลือ
มิโมซ่าแดงพอไหวไหมครับ
พอไหวครับมิโมซ่าแดง
ปั้นโลตัสก่อนครับใช้ได้คุ้ม เคียโตดีไหมครับ
เคียโตถ้าไม่มีจูเลียสใส่เคียโตก็ได้ครับไม่มีจูเลียสก็เคียโตไปเลย อ่ะประสาน
S4 ตัวไรมายังครับ ปู่ทำไรได้ครับ
S4 ตัวอะไรมั่งเหรอ S4 มีโฟโกเรีย
ดองตั๋วรอแมตหน้า SS6 ดีไหมครับ
ชุดครูพละมีไอตัว แจ็คเดอะริปเปอร์ครูคณิตศาสตร์แล้วก็มีเจชาลอต เจชาลอตเนี่ยผมไม่รู้คุณครูสอนอะไร
ลงด่านไรครับ
เนี่ยแล้วก็ลบ turn ตัวนี้ก็ลบ
จูเลียตวิลเลียมต้องเพิ่มตัวไหนไปบ้างครับอีก2 ตัว
turn แค่นี้วนไปแค่นี้ครับยังไงก็ผ่าน ลบ turn ไป ลบ turn ไปเนี่ย skill 2ไปตีติดตีตาป้างโอเค
เอสตาร่างปีศาจมาตอนไหนครับ
วนยังไงก็ผ่าน
ร้านค้ากิวคุ้มมากครับพี่
ร้านค้ากิวใช่ไหมร้านค้ากิวคุ้ม
ปู่ทำไรได้ครับ ถ้าอยากได้ทีมตีเยอะและแรง
โอเคนะ
ด่านไหนครับ
อันนี้เหรอนี่ด่านไหนวะนี่ด่าน95เนี่ยใช้งี้เลยยังไงก็ผ่าน พอแต่วางจัดเรียงถูกตัวประสานถูกตัวยังไงก็ผ่านครับ
สายฟรีหรือเติมครับ
เติมอยู่แล้วแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม turn ไม่ต้องเพิ่ม turn ลดคล่องตัวไป
ยังไม่ผ่าน75เลย55
เนี่ยตีมาหนึ่งทีเนี่ยเราออก skill ไปตั้งนานแล้วตีมาหนึ่งทีจัดไปแจ่มแมว
ปู่ดีไหมครับ
ประสานไป ประสานเหรอไม่ประสานไม่ประสานไม่ประสาน
อยากได้ตีเตรงและเยอะ
turn ulti
ชั้น80โดนสตัน4บ่อยมากครับ 555
80ยากสุดแล้ว100ชั้นที่ผมผ่านมาครับคือ80ยากสุดแล้ว
ตอนแรกพี่บอกสายฟรี ขอแนวด่าน75หน่อยพี่
เล่นวันแรกก็สายฟรีทุกคนป่ะจนกระทั่งเราเติมไปมันจะกลายเป็นสายเติม ถูกต้องป่ะวันแรกก็สายฟรีกันหมด หลังจากเติมไปแค่นั้นแหละกลายเป็นสายเติมเลยไม่ใช่สายฟรี ติมึงไม่มาสักทีเนาะ
ปู่ทำไรได้ครับ หวัดดีครับพี่
สวัสดีครับ เนี่ย95มีแค่นี้เองง่ายๆ